เป็นลำ
สวัสดีค่ะ พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะคะ อันนี้พามาเบิ่งการปลูกหญ้านรกจักรพรรดินะคะ หญ้านรกจักรพรรดิอันเฮาปลูกเป็นอันคือจังต้นอ้อยแม่จ้ะบ่ได้สับเด้บ่ได้สับ ปลูกเป็นท่อนเลย ปลูกเป็นลำเป็นต้นเลยบ่ได้สับ เห็นบ่ค่ะนี่ ออกดีเพราะปานหยัง นี่ค่ะ เฮาทดลองปลูก เบิดทุกอย่างว่าแบบใดแบบใดเกิดดี โอเค โอเค นี่ค่ะ อันนั้นกับผู้บ่าวกำลัง คุยกับลูกค้า นี่ค่ะ นี่หญ้านรก อันนี้เขาปลูกเป็นต้นเลยนะจ๊ะเป็นแบบว่าบ่ต้องสับเป็นตาเป็นตาบ่ได้สับเป็นตา ปลูกเป็นต้น ปลูกเป็นลำ โอ้ออกดีบักคักเลยจ้ะ อันนี้ปลูกเป็นลำ ฟังทางนี้ก็สิเป็นท้ายเขื่อน ท้ายเขื่อนปลูกใหม่เด้อจ้ะฟังทางนี้ เฮาเร่งปลูกหญ้าเฮาเร่งปลูกหญ้าใหม่เพราะว่า ช่วงนี้ท่อนพันธุ์ มันอยากสิเบิดเฮาหน้าหนาวหน้าร้อน ปีใหม่นี่สิหญ้าสิราคาดีใบหญ้าสิราคาดีเฮาก็เลยเร่งสิ ปลูกหญ้า ใส่ปีใหม่นี่เด้อค่ะเพราะว่าปีใหม่นี่มันสิหามัดร้อยหญ้าสิแพง บักคักเลยเด้อค่ะหญ้าสิแพงบักคัก นี่ค่ะ แม่ค้าก็รอช่วงนี่แหละค่ะช่วงหน้าหนาวหน้าร้อน ราคาหญ้าสิสูงขึ้นอย่างบักคักจังว่าพากันเร่งปลูกเพิ่มขึ้นอีกเด้อค่ะให้มันทันเงินทันคำ เด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะคลิปนี้เฮาก็พามาเบิง นี่ค่ะการปลูกหญ้าเป็นลำเลยค่ะเป็นต้น เป็นลำยาวๆไปเลยนะคะบ่ได้ซับเป็นตา เกิดดีคักเห็นบ่ค่ะ นี่เป็นแถวงามเกิดดีคัก นี่ค่ะ เอาค่ะคลิปนี้ก็ พ่อสำนีเนาะค่ะเนาะคลิปนี้พ่อหอมปากหอมคอค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะว่าอุดหนุนท่อนพันธุ์กุกไก่ นะคะมีท่อนพันธุ์ไทยเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะคะมีท่อนพันธุ์นรกจักรพรรดิมีท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลมีท่อนพันธุ์เนเปียปากช่องหนึ่งมีท่อนพันธุ์ ไอ เนเปียแคะค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาเด้อค่ะ0634050161นะคะ ค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ